ครับผม นี่ครับผมถ้าเกิดเรา ตีตัวนี้ได้สำเร็จนะครับเราก็จะได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ กับผม NTWGaming นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นั่นเองกับ map Blox Fruits นะฮะ ก็ คือคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปที่2ของ map Blox Fruits นะฮะแต่ว่า มันไม่มีเสียงนะครับ คือผมอัดไปแล้วนะฮะอันนี้ผมอัดเรียบร้อยแล้วนะครับอัดนี่ผมกำลังอัดอยู่นะฮะแต่ว่าเสียงมันไม่มีครับผมเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นพระนะครับ เอ้า นี่ครับผม คือถ้าผมแปลงเป็นพระปกติต้องมีเสียงนะครับแต่นี้กลับไม่มีเสียงนะครับก็น่าจะเป็นการ หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะฮะแหม ลิขสิทธิ์มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดูนะครับ ไม่มีเสียงนะไม่มีเสียงนะครับ โอเคนะ ก็คลิปนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรดีครับผมค่อนข้างจะไร้คอนเทนต์ซะเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ดาบ แปลกว่ะ <coughs> ผมก็ไม่ค่อยจะมีคอนเทนต์สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ทำไงได้อะเวลตันไปแล้วอะ <coughs> ก็ เดี๋ยวดูวันนี้มันมีอะไรขายบ้าง ไม่ ต้องรอประมาณทุ่มหนึ่งอะ ถึงจะรีผลเนาะ โอเค วันนี้ก็ถือว่าแบบ ชิลๆครับผมวันนี้ก็ถือว่าแบบ ชิลๆไม่ซีเรียสนะครับ นะต่อไปก็ ไปที่เกาะ jungle นะครับ ไม่ได้มาสุ่มนะฮะตังค์ไม่พอ ช้าอีกต่างหากจาน ช้ามากบอกไว้เลย อืดๆนะฮะ ช้ามาก โอเคเชงคู่ยังไม่เกิดเนาะ ว้ายไม่มีผลเกิด กอซิล่าผมเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่กอซิล่ากอซิล่าแม่ง มองไงเนาะเป็นกอซิล่า แม่ภาพลักษณ์นี่เสียหายหมดเลย <laughs> ต่อไปก็ผมก็จะไปที่เกาะบาร์กี้นะครับ โอเค <coughs> รอบนี้บาร์กี้เกิดด้วย มาผมชอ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 เรียบร้อย เซ็งว่ะ เซ็งนะฮะ ไม่มีผลเกิดเลย เดี๋ยวจะไปเกาะทะเลทรายนะฮะ อยู่ไหนวะ โอเค ต่อไปก็เกาะทะเลทรายเนาะ ปึ๊บ โอเค มันน่าจะมีผลเกิดสักผลสองผลบ้างสิ ไม่มีผลเกิดเลย ต่อไปเกาะอะไรอ่ะ อ๋อ เกาะหิมะ อ๋อ โอเค เกาะกลางเกิดแล้วนะครับผม รีบไปตีครับผม Let's go โอเค ตอนนี้ก็ถึงเกาะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ถ้าเกิดเรา ตีตัวนี้ได้สำเร็จนะครับ เราก็จะได้ ดาบชนิดนี้นะครับ อ้าว ได้เฉยเลยนะครับ นี่ครับผม มันจะเป็นดาบนี้ครับผม นี่คือดาบฉลามครับผม ครับผม นั่นแหละชื่อของมัน ผมก็ ตั้งชื่ออะไรมั่วซั่วนะฮะ ก็เกาะฉลามเนาะ โอเค ไปเกาะหิมะดีกว่านะครับ ต่อไปก็เป็นเกาะหิมะนะครับ ไม่มีอ่ะ ไม่มีผลเกิดเลย เอาละไหนๆไหนๆละเยติมาอย่างงี้ก็ตีให้ผม เฮ้ย ตีสิ กดไม่ไปว่ะ กดไม่ไป นี่เนี่ย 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 เรียบร้อย แตกหนึ่ง เฉาะเดียวร่วงครับผม โอเค ไปเกาะ ไว้เกาะน้ำพุดีกว่า เผื่อจะมีผลเกิด ต่อ โอเค ถึงเรียบร้อยแล้ว เกาะน้ำพุ นี่ ฟอร์เทียนซิตี้ครับผม เกาะน้ำพุนะครับ โอเค เมื่อกี้มีไอ้นั่นด้วย สวัสดี โอเค ไม่มีผลเกิดเนาะ แต่ว่า มีบอสครับผม บาร์กี้ครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวหาคอนเทนต์ทำก่อน ผมจะใช้หมัดสายฟ้า V2 นะครับ โดยที่ ไม่ใช้ผลปีศาจนะครับ 3 2 1 นี่เนี่ย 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 โอ้ย ก็ขออภัยด้วยนะผม ผมอาจจะมีแบบไอคอแคกคอแคกนะครับ ไม่ค่อยสบาย ไม่รู้เป็นอะไร นี่เนี่ย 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 นี่ จ้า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  เรา กรงเล็บ อยู่ไหน แฟรงกี้เองอยู่ไหน โอ้โหด้านบนนี่เองแหมใช้พลังแห่งการตดสินะ บอกแล้วไงว่าอย่ากินถั่วเยอะนี่ตดเลย ทีหลังอย่ากินถั่วเยอะไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยเวลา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 โอ้โหเวลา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 โอ้โหโอ้โหบักดัว เงียว เฮ้ยโดนพีพีว่ะ อะไร อะไรอยากมีเหลืองเหรออยากมีเหลืองเหรอ อยากมีเหลืองเมนบอ อยากมีเหลืองหรือเปล่า เหรอไม่อยากมีเหลืองสินะโอเค เองนี่เกือบไปแล้วนะ ก็ ทั้ง3จุดที่ผม นั้น ไม่เกิดเลย <laughs> ไม่เจอสักผลเลยนะครับแหมมันหายากหาเย็นเหลือเกิน เกาะต่อไปดีกว่า โอเคก็มาถึงแล้วนะครับก็คือเกาะคุกนะครับ มันก็คือเกาะคุกนั่นเอง มีบอสอะไรเกิดไหมโอ้มีโดฟาด้วย โดฟามิงโก้ด้วยโอเค เดี๋ยวไปแย่งฟาร์มเพื่อนเฉยเลยใช่ไหม มา ต้องการสู้แล้วโอ้โห double kill โอ้ทำไมมันสะใจอย่างงี้โอ้โห แย่เลยเรา โคตรแย่เลย ต่อไปก็ตีโดฟามิงโก้นะครับ โดฟามิงโก้เรา นี่แน่ จัดการเลยเพื่อนแอดแอดแอดดีแอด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 อีแอดแอดแอดเนียเนีย โอ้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  โอ้จังหวะนี้เรียบร้อยผม ตายไปหนึ่ง EA ครับพี่น้อง อะไรอะไร หนีทำไมอ๋อ นึกว่าเป็นแบบไอ้นั่นนี่หว่า โอ้โหสามัคคีมากผมจังหวะนี้ผมทั้งสองคนนะครับผมร่วมกันต่อสู้ อันจริงใหญ่นะครับกำลังไล่ตีโดฟามิงโก้นะครับ โดฟามิงโก้ถึงกับลอยครับผมจังหวะนี้ โอ้โหใช้ ulti ของผลควันนะครับ แล้วก็ <coughs> ใช้ลูกเตะอันพิฆาตครับผมของ ผลแสงนะครับ <coughs> แล้วก็ใช้ skill ulti ของผลแสงนะครับ โอ้โหกำลังยิงผม ยิงเข้าไปผมโอ้โหรัวแกเรียกผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยผมเองนะครับผมปิดท้ายครับผมนี่แน่อ้าวเฮ้ยไม่ใช่แล้วผิดแผนไอ้สองผิดแผน โอเค นะครับผมก็ ภารกิจการโจมตีโดฟามิงโกก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหช่างสุดยอดมากจริงๆ โอเค ไม่มีผลนะฮะ ไม่มีผลเกิดเลยนะฮะ โอเค ไปเกาะสุดท้ายดีกว่าเนาะ ก็ก่อนจะปิดคลิปก็ไปเกาะสุดท้ายเนาะ โอเค โอเคผม ก็เกาะสุดท้ายที่ผมนั้นจะมาหาผลปีศาจนะครับ ก็คือ เกาะมารีนนะครับผมเกาะทหารเรือแบบเริ่มต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็ ดูซิมันจะเกิดไหม จะเอตัวเองไม่เกิดนะครับ โอเคนะครับ ได้เวลาปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ผมคลิปนี้ก็ คลิปอาหารอะไรเล่นๆนะฮะผมก็ no content นะฮะ เอาง่ายๆคือ no content นะครับ โอเคนะฮะ ก็ผม การหาผลปีศาจแบบเล่นๆนะฮะ ก็ จะเป็นเท่านี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งผมให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ ผมอยากจะให้มีผู้ติดตามถึง 500 Subscriber ครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ครบ 500 ซับนะครับ ก็ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ